อื้อหือ อายขนลุก อือหืออือหือ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาอยู่กับมี่นะคะที่ช่อง Wang Xinmi จ้า เย้ <laughs> เป็นอะไรนะคะคือดีใจนะคะที่ได้มาเจอทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะดิฉันจะบอกว่าในรอบหลายเดือนมากๆนะคะที่มี่เนี่ยไม่ได้ใช้กล้องเลยนะคะคือใครที่ดูคลิปก่อนๆนะคะจะเห็นว่าใช้มือถือถ่ายนะคะเพราะว่ามี่ไม่ได้เอากล้องมากรุงเทพด้วยนะคะคือกล้องเนี่ยอยู่ที่บ้านที่เมืองกาญทะเดมทุกคนเห็นใช่ไหมว่าอันนี้คืออะไร อันนี้นะคะคือชาจีนค่ะทุกคนมีทั้งหมดห้ารสชาตินะคะวันนี้นะคะดิฉันก็จะมารีวิวของแปลกจ้ะ คือทำไมถึงเรียกว่าเป็นของแปลกเพราะว่าที่เมืองไทยไม่มีขายนะจ๊ะคือชาจีนอันนี้นะมี่จะบอกว่าตอนที่มี่ไปเรียนจีนอะคือทุกซุปเปอร์มาร์เก็ตคือมีน้องนะคะแล้วคือมี่เนี่ยเคยกินรส ชามะนาวกับรสพีชนะคะทุกคนแต่มี่รู้สึกว่าชามะนาวอ่ะมันอร่อยนะคะคือรู้สึกว่ามันถูกปากคนไทยแต่วันนี้นะคะดิฉันก็สั่งมาทั้งหมดห้ารสเลยนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันคือนอกจากชาแล้วอ่ะมันมีอย่างอื่นอีก อันนี้นะคะคือล่าเถียว นี่อันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหัวไชเท้าดองอ่ะทุกคนสตรอเบอรี่คือเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันให้หมดเลยนะคะคือบางอย่างอ่ะมันก็แปลกแต่บางอย่างอ่ะมันก็อร่อยเว้ยดิฉันจะมาป้ายยานะคะคือถ้าเกิดว่าหมดโควิดแล้วใครที่จะต้องไปจีนอ่ะคือต้องไปโดนเข้าใจปะต้องไปซื้อมากินถ้าไม่กินก็เหมือนมาไม่ถึงเมืองจีนนะจ๊ะบอกก่อนลองชาเลยเหอะอยากกินแล้วว่าเอาอันไหนก่อนดีอ่ะ เอาอันนี้ก่อนละกันมี่เถาอู่หลงฉานะคะนี่มี่เถาอู่หลงฉามี่เถาแปลว่าลูกพีชนะคะทุกคน ก็คือ ลูกพีชอู่หลงฉานั่นเองเดี๋ยวเรามาชิมก่อนคืออยากรู้เหมือนกันอะ โอ้ย นี่นะสีมันจะเป็นแบบนี้เห็นปะ ใสๆคือ คือเอาน้องลงไปก่อน คือ คือใครเคยกินลูกท้อป่ะคือตอนที่ไม่อยู่จีนมี่กินลูกท้อบ่อยมากคือมี่มีความรู้สึกว่ามันรสชาติเหมือนลูกท้ออ่ะ เอ่อเต็มสิบนะให้เจ็ดละกันคือมันเป็นรสชาติที่เราไม่เคยกินที่ไทยละกันคือมันเป็นรสชาติเหมือนลูกท้ออ่ะ คือใครเคยกินลูกท้อแล้วมันจะมีน้ำเวลาเรากัดอ่ะมันก็จะฉ่ำๆน้ำนิดนึงอ่ะคือมันรสชาติแบบนั้นเลยอ่ะแต่ไม่เคยกินลูกพีชนะไม่รู้ว่าลูกพีชรสชาติยังไง แต่ว่า ให้คะแนนเจ็ดละกันนะคะแต่ว่ามันก็คือสดชื่น มาเดี๋ยวมาอย่างที่สองต่อ อันนี้โย่จือลุยฉานะคะโย่จือแปลว่าส้มโอเฮ้ยชาส้มโอ <laughs> อันนี้ไม่เคยกินเลยนะที่จีนก็ไม่เคยกิน เฮ้ยมันเป็นสีนี้เหมือนกันอะ อันนี้คือมันเขียนว่าอะไรอะ ลุยฉานะคะอันนี้เป็นชาเขียว ทำไมไม่รู้สึกว่ามันไม่เหมือนส้มโอเลยอ่ะ เฮ้ยมันไม่เหมือนส้มโออ่ะ อันนี้มี่ก็ให้เจ็ดเหมือนกันนะคะอืม แต่ทุกอันน่ะสดชื่นต่อมาดีกว่า อ่านว่าอะไรวะอ่านไม่ออก เนี่ยตรงเนี้ยซีโย ฝูซีโยฝูลี่ฮวาฉานะคะลี่ฮวาฉาคือ มะลิซีโยฝูนี่เกรปฟรุตอ่ะเอออันนี้หามาใน Google แล้ว <laughs> ซีโยฝูลี่ฮวาฉานะคะคือชามะลิเกรปฟรุตทุยเกรปฟรุต ดูดิสีมันคล้ายๆกันเลยนะ อืม เอ้ยขนลุกเลยอ่ะ ขนลุกเลยดูดิ คืออันนี้เหมือนเราอยู่ในดงดอกไม้อ่ะ เหมือนอยู่ในดงดอกไม้เลย โอ้โห รู้สึกได้ถึงความเป็นมะลิ จริงๆเหมือนอยู่ในดงดอกไม้เหมือนแบบเออฉันเดินเล่นอยู่ในสวนหลังบ้านอ่ะ อันนี้มี่ก็ให้ โอ้โห อันนี้มี่ให้แปดละกัน ต่อมานะคะหนิงเหมิงหงฉาหนิงเหมิงหงฉานะคะก็คือชาแดงมะนาวเฮ้ยอันนี้น่าจะแบบอร่อยแหละเพราะว่าเคยกินนะคะที่จีนมันก็คืออร่อยที่สุดแล้วอะ น่าจะแบบถูกปากคนไทยที่สุดแล้วนะคะจริงเลย ทำไมตอนกินที่จีนไม่ได้รู้สึกแบบนี้เลยวะคือไม่เหมือนมะนาวเลยอะเหมือนเลมอน โอ้ยเนี่ยขนลุกแบบขนลุกแบบขนลุกจริงๆอะดูดิ คือรู้สึกว่ามันเหมือนเลมอนนะทุกคนอาชิมจนจะอิ่มแล้วนะคะ แต่มันแอบคล้ายชามะนาวบ้านเราอยู่อันเนี้ย คืออันเนี้ยรู้สึกว่าทุกคนน่าจะทานได้น่าจะดื่มได้นะคะ อันนี้มีให้ให้แปดครึ่งแล้วกันให้คะแนน แปดจุดห้า ถือว่าโอเคอยู่ อ่ะรสชาติสุดท้ายนะคะก็คือ อะไรวะ <laughs> เหมยกุยลี่จือหงฉานะคะเหมยกุยก็คือกุหลาบลี่จือก็คือลิ้นจี่ หงชาคือชาแดงชาแดงกุหลาบลิ้นจี่ โอ้โหชิมก่อน อันเนี้ยมีความนุ่มมีความแบบ หอมอ่ะมันมีความแบบเป็นรสชาติ ลิ้นจี่ด้วยนะคือไม่รู้สึกว่าเอออันนี้ก็อร่อยนะคะอันเนี้ยมีให้เก้าแล้วกันนี่นะขวดจะประมาณเนี้ย ขวดก็คือห้าหยวนนะที่จีนอะขายยี่สิบห้าบาทห้าหรือหกหยวนไม่แน่ใจแต่ว่าอยู่ประมาณนี้นะคะแต่ว่าซื้อที่ไทยเนี่ย ตกขวดละ ห้าสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะคือซื้อมา คือซื้อมาก็ไม่ได้ราคาถูกเลยอะคือซื้อมาแพงกว่าตอนอยู่จีนนะคะน่าจะประมาณห้าสิบบาทแหละอันเนี้ย มาเดี๋ยวเรามาที่ ของแปลกอย่างต่อไปเอาอันนี้ก่อนเลยอันนี้คือ อันนี้คือเนี่ยดูรูปดิ ดูดิอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรวะสีขาวๆอะหัวไชเท้าเออหัวไชเท้าดองนะคะทุกคนกลัว กินได้ปะวะ คือไม่เคยกินที่จีนนะเฮ้ยเฮ้ยมันมีพริกด้วยอะดูดิเห็นปะ คือไม่เคยกินดูดิ คือเคยกินที่จีนอะแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นรสชาติอ้าวแม่ลวก เฮ้ย เฮ้ย เหมือนปลาหมึกอะ โอ้โห ดูดิ เหมือนปลาหมึกเลยทุกคนเวลาเราไปเที่ยวทะเลอะแล้วเราต้องซื้อปลาหมึกกลับบ้านอะ นี่นะคะนี่ อ่า <coughs> คือมันเหมือนปลาหมึกแต่ว่ารสชาติอะมันไม่เหมือน คือกลิ่นมันเหมือนปลาหมึก แต่ว่ารสชาติอะมันเป็นหัวไชเท้าแบบเนี้ยอ่ะกล้องไม่โฟกัสด้วย เห็นปะ มันก็จะนิ่มๆนะคะ เอ้ยพอแล้วพอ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  เดี๋ยวเรามา อันใหม่ดีกว่า นี่อันต่อมานะคะก็คือ มันเป็นเหมือนเหมือนตีนไก่ดองอะอารมณ์แบบดองๆนะคืออันเนี้ยก็แบบเป็น Top of the Town ของที่จีนมากนะคะทุกคนเพราะว่า ไปซูเปอร์มาร์เก็ตไหนจะต้องเจอนะแต่ว่ามี่ไม่กล้าซื้ออะไม่กล้าซื้อกินนะคะเพราะว่าหน้าตามันเป็นอย่างเงี้ยแล้วคือไม่รู้ว่ามันกินยังไงนะวันนี้เราก็มาลองเลย แกะไม่ได้ อืม เฮ้ยอันเนี้ยถือว่ารสชาติแบบ เข้มข้นนะทุกคน อือมันเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นพริกดองแบบจีนๆนะคะ คือเอาจริงๆมันไม่ได้กลิ่นดองแบบแบบบ้านเราอะดูดิ เห็นปะ อือหืออือหือ มันมีหม่าล่าด้วยนะทุกคนคือเอาจริงๆมันก็ ก็กินได้ แต่คือถ้าใครที่แบบไม่เคยกินเลยอาจจะรู้สึกแบบหยีนิดนึงอะเพราะว่า มันเป็นกลิ่นพริกดองแบบของจีนๆอะอืม โอ้ยอารมณ์เหมือนฉันแบบได้กลับจีนแล้วอะกินน้ำหน่อยได้ปะ เผ็ดอะ ต่อมาเรามาลองอะไรต่อดีอะมานะคะเรามาลองอันนี้ก่อน ทะแดนอันนี้คือล่าเถียวนะคะล่าเถียวอันนี้คือ ถ้าแปลตามตัวเลยนะทุกคนมันแปลว่าเส้นเผ็ด คือตอนนั้นมีเพื่อนคนจีนมาบ้านมี่นะแล้วคือมี่อยากไปจีน มี่ไปเที่ยวที่จีนนะคะแล้วเพื่อนคนจีนบอกว่าให้มี่ซื้อมาฝากอ๋อนี่แบบนี้คุณปะ เคยเห็นปะคนที่เคยไปจีนอะเคยเห็นปะ คือแบบในรถเฟืองรถไฟนะคะมีขายเยอะมากในซูเปอร์มาร์เก็ตมาร์เก็ต นี่ฉันไม่เคยซื้อกินเลยพอดูจากสภาพหน้าตามันแล้วดิฉันก็ไม่กล้ากินนะคะ แกะยังไงอะ แต่คนจีนแบบดูชอบมากมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน นี่นะ อือกลิ่นเนี้ยไม่เคยกินกับมาม่าด้วย คือกลิ่นนะเอาตรงป่ะที่ไทยไม่มีกลิ่นแบบนี้เลยอะกลิ่นแปลกๆอือหือ อือหือ อือหือ อายขนลุก อือหืออือหือ ฟันที่จัดมาทั้งสองรอบก็คือไว้อะไรได้เลยนะคะอือหือเหนียวมาก ขนลุกอะดูดิ โอ้ยขนลุกอ่าไม่เอาแล้วไม่กินแล้วนะคะคือแบบ อีล่าเถียวนี่คือแบบ ไม่ได้อะไม่ผ่าน ไม่ผ่านเลยนะ ลืมให้คะแนน น้องคนนี้มี่ว่าโอเคไม่รู้สึกว่าคนไทยคนไทยน่าจะกินได้ แล้วก็ เข้มข้นกำลังดีนะน้องคนนี้มี่ให้ ให้เจ็ด ล่าเถียวอันนี้นะ มี่ให้สี่ ส่วนอันนี้ อันนี้นะคะคือหัวไชเท้าดอง อืมอันนี้มี่ให้ ให้หกแล้วกันนะคะก็พอกินได้ มาอีกสองอย่างสุดท้ายอันนี้คือแบบอุ้ย ฉันภูมิใจนำเสนอมากฉันบอกตรงๆ นี่จ้า น้องทั้งสองคนนะคะก็คือปิงถังหูลู่จ้า เดี๋ยวเอาแบบนี้ก่อนอันนี้มันคือซานจานะคะเนี่ยไอ้ลูกกลมๆอ่ะมันคือซานจา คือถ้าเกิดว่าไปจีนอ่ะต้องไปลองคือมันเป็นของโปรดของมี่เลยอ่ะคือสองอย่างนี้อะไรอะไรอะไรล่ะ ยังไง ยังไงก็อร่อยแน่นอนนะคะ นี่ ฉันรักน้องอ่ะโหยน้ำลายกระเด็นออกมาเลยนะ นี่หน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้คือเดี๋ยวเห็นปะข้างในอ่ะมันคือซานจานะคะทุกคนหรือมันแปลเป็นภาษาไทยว่าพุทราแล้วคือเขาก็เอาไปเคลือบด้วยน้ำตาลนะคะ คือที่จีนอ่ะเขากินกันได้เลยเพราะว่าจีนมันเป็นเมืองหนาวไงมันก็จะไม่ค่อยละลายนะ โอ้โห อือหือ คิดถึงประเทศจีน <laughs> อร่อย อันเนี้ยเขาเอาเม็ดออกไปแล้วนะคะ คือที่จีนอ่ะ มันจะไม่เหนียวขนาดนี้ เพราะว่าเขาทำสด แต่อันเนี้ยเขาทำแล้วเขาก็ใส่ถุงมาเห็นปะ มันอาจจะมีความเหนียว เพราะว่ามันต้องอยู่ในถุงไง เพื่อไม่ให้มันละลายอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเหนียวนะคะ แล้วคือติดฟัน <laughs> ติดฟันน่ะ มามาอย่างสุดท้ายดีกว่านี่จ้าฉันภูมิใจนำเสนออีกแล้ว อันนี้ก็คือปิงถังหูลู่แต่เป็น ชาวเมหรือว่าสตรอเบอรี่นะคะ คือจริงๆอ่ะเขาจะต้องเสียบไม้ เสียบไม้ทั้งสองอันเลยนะ ทั้งอันนี้ อันนี้ก็แบบเสียบไม้เหมือนเหมือนในรูปอ่ะ อันนี้ก็เป็นเสียบไม้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เขาใส่ถุงมา มันอาจจะไม่ได้แบบว่านุ่มเหมือนเหมือนที่เขาขายที่จีนนะคะ ทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเรามาชิมเลยดีกว่า อืม เป็นแบบนี้อ่ะ ดูดิ เป็นแบบนี้นะคะ ชิมเลย อยากกินอ่ะ อือหือหือได้ยินเสียงปะอือหือ อือหือทุกคนคือมี่จะบอกว่ามันเป็นเหมือนสตรอเบอรี่อบนะคะ มันก็เลยกรอบ แต่ว่าที่จีนอ่ะ ที่เขาขายจริงๆอ่ะ มันจะเป็นสตรอเบอรี่สด แล้วเขาก็เอาไปเคลือบกับน้ำตาลนะคะ แล้วก็ขายเลย คือไม่ได้ใส่ถุงหรืออะไรแบบนี้นะ ก็คือเสียบไม้แล้วก็ขายเลยนะคะ มันก็จะมีความนิ่มกว่านี้ อันเนี้ยถ้าเต็มสิบแบบมีให้เจ็ด อันเนี้ยมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนที่เรากินที่จีนนะคะ แต่ว่าซานจาก็ ก็พอโอเค อืม พอโอเค แต่ว่ามันแข็ง คือจัดฟันมาสองรอบไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ ตั้งแต่กินมาทั้งหมดก็คือฟันกลับมาเยินเหมือนเดิมนะคะ อืม อือหือโอเคนะคะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวขนมแปลกจากจีนนะคะ คือมีทั้งอร่อยแล้วก็ทั้งไม่อร่อยนะคะ คือถ้าเกิดว่าหมดโควิดแล้วเนี่ย ใครจะไปจีนนะคะ ก็ไปตามได้เลยนะคะ ไปชิมของจริง แล้วนี่ของปลอมเหรอ ไปชิมของ original ที่ประเทศจีนได้เลยนะคะ แล้วคือต้องมีคนถามแน่นอนมีสั่งมาจากไหน มีสั่งมาจาก Shopee ค่ะทุกคน คือเข้าไปเลยแล้วก็พิมพ์ว่าขนมจากจีนนะคะ คือพิมพ์ไปเลยนะคะ มันก็จะมีมากมายให้เราเลือกนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรอ pre-order นะ คือมี่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ต้อง pre คือเขาอาจจะสั่งมาแล้ว แล้วก็ตุนไว้ที่บ้านนะคะ หมายถึงคนส่งอ่ะเขาอาจจะสั่งแล้วก็ตุนไว้ที่บ้านแล้วนะคะ คือเราเนี่ยไม่ต้องรอนานเลยนะทุกคน พิมพ์ไปได้เลยนะคะ ลองมาชิมก่อนก็ได้นะคะ ว่าถูกปากเราหรือเปล่า วันนี้นะคะก็จะต้องไปแล้วนะจ๊ะ คิดถึงทุกคนมากๆนะคะ ก็ยังไงนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตาม ไอ จี แล้วก็ TikTok ของมี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของมี่ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วนะ บาย บายบาย โอ้ยแม่ล่วง บายบาย